ไปตรงกาดเราเลยครับที่โบกธงอยู่ครับเข้าไปตรงกาดที่โบกธงอยู่เลยครับ ไม่ต้องชิดแถวนี้ก็ได้ครับไม่ต้องชิดก็ได้จะชิดทำไมครับเดี๋ยวก็ต้องออกครับ เดี๋ยวเบาเพลงผมแป๊บหนึ่งครับ ท่านใส่ครับเบาเพลงที่จะเข้าร่วมขบวนคาร์ม็อบ ไล่นายประยุทธ์จันทร์โอชา ยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีที่สร้างหนี้สิน ให้กับประเทศไทยมากที่สุด วันนี้ผมจึงนำพาพี่น้อง ที่จะเดินทาง ไปหานายจันทร์โอชาที่แหลมบาลีไฮ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตลอดเส้นทางนะครับ ขบวนผ่านจุดไหนรถโมบายผ่านจุดไหนท่านเข้าร่วมขบวนได้ตลอดเส้นทาง เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ใหม่ ซึ่งเราคิดว่า ขบวนของเราจะไปถึงที่แหลมฉบังประมาณ 10 โมงครึ่งไม่เกินนี้ ขึ้น วันนี้พวกเราจึงจะต้องรวมตัวกันแสดงพลัง ไม่ว่าจะพลังมากพลังน้อย คนจะมากคนจะน้อยไม่สำคัญแต่ขอให้นายประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ยินเสียงของประชาชนบ้าง ว่าวันนี้ประชาชนไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย ไม่ได้เรียกร้องให้ยุบสภา เรียกร้องให้แค่นายประยุทธ์จันทร์โอชานั้นลาออก เพื่อให้รัฐธรรมนูญ 60 สรรหานายกขึ้นมาใหม่ เราต้องการแค่นั้นจากนายประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราจะเคลื่อนขบวน ถ้าพร้อมแล้ว พี่ดำครับเดี๋ยวเคลื่อนรถนะครับพี่อยู่หน้ารถโมบายคันนี้ตลอดเส้นทางนะครับโดยจะมีมอเตอร์ไซค์2คัน ที่จะปิดท้ายขบวน รถยนต์ ไม่ร่วมขบวนเข้ามานะครับ จอดรออยู่ข้างทางแล้วท่านสามารถร่วมขบวนได้ตลอดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเคลื่อนเลยนะครับเราจะ ไม่จอดแล้วนะครับเราจะเคลื่อนไปเลยนะครับเพราะว่าเสียเวลามา เกินกำหนดแล้วครับ เดี๋ยวรอให้ ขอบคุณครับ แยกนี้เราจะไม่ติดไฟแดงทุกแยกนะฮะหลังจากแยกนี้ขอบคุณครับ พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ นี่คือภารกิจการไปไล่นายประยุทธ์จันทร์โอชา